ธนชาแผนสมบูรณ์ นี่คือโฉมงามนะคะทั้ง 5 หมายเลขของเรานะคะที่เข้าประกวดในค่ำคืนนี้หนูขยับไป ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ในรอบแรกนะครับเป็นการโชว์ตัวนะครับและเป็นการ มอบพวงมาลัยได้นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านใดนะครับที่อยากจะ ให้กำลังใจนะครับและสนับสนุนหนูน้อยผู้เข้าประกวดในค่ำคืนนี้สามารถมอบรางวัลได้เลยนะครับ ซึ่งพวงมาลัยของเรานะครับพวงละ10 บาทนะครับอยู่บริเวณด้านหลังนะครับสามารถ
ค่ะ
ไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ
ใช่ค่ะมาได้เลยนะคะสำหรับพวงมาลัยค่ะคุณแม่ซื้อเลยนะคะ
มีไหมครับมีไหมครับพวงมาลัยมีไหมครับ
มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับพวงมาลัยน้อยๆนะคะในค่ำคืนนี้ทุกท่านสามารถเป็น ผู้ตัดสินคณะกรรมการในการตัดสินนางนพมาศสาวน้อยนะคะในดวงใจนะคะได้นะคะของเรานะคะเด็กๆก็นะคะชอบเบอร์ไหนรักเบอร์ไหนนะคะสามารถมอบให้กับน้องๆได้เลยนะคะให้กับน้องๆได้เลยนะคะท่านสามารถเป็นกรรมการนะคะเป็นกรรมการในการตัดสิน หนูน้อยนพมาศนะคะในค่ำคืนนี้ได้เลยนะคะ
พวงละ10 บาทเท่านั้นนะครับ
มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะโอ้โหกระพ้อยมาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะหมู่7วังยางไม่แพ้ค่ะไม่แพ้ ยอมไม่ได้นะคะมาแล้วค่ะ
พวงละ 10 บาทนะครับบริเวณด้านหลังนะครับ
มาอีกแล้วนะคะหมู่7มาแล้วค่ะ มอบให้กับสาวน้อยของเรานะคะมาแล้วค่ะ หมู่13บ้านห้วยใหญ่ก็ไม่ยอมแพ้กันนะคะไม่ยอมแพ้กันค่ะ มาได้ตลอดเลยนะคะมาได้ตลอดได้เลยค่ะ ในช่วงนี้นะคะในส่วนของคณะกรรมการสำหรับการนับพวงมาลัยนะคะก็จะ จดคะแนนไว้ให้กับเด็กๆด้วยนะคะจดคะแนนไว้ให้กับน้องๆด้วยนะคะเพราะว่าพวงมาลัยนะคะจะเป็นคะแนนในการตัดสินนะคะสาวน้อยนพมาศนะคะได้รับรางวัลในส่วนของ Popular Vote ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะ บอกทางนู้นได้เลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งในค่ำคืนนี้นะครับหนูน้อยคนไหนนะครับที่ได้รับพวงมาลัย มากที่สุดนะครับคุณเมย์ครับจะได้เป็นรางวัล
ค่ะ
Popular Vote นะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเราทุกคนนะคะสามารถเป็นกรรมการในการตัดสินในรางวัล Popular Vote ได้เลยนะคะ
Popular Vote ครับ
นับแล้วค่ะ
ซึ่งในรอบนี้นะครับให้ผู้เข้าประกวดนะครับแนะนำตัวนะครับและเดี๋ยวครูเมย์นะครับจะเป็นคนถามคำถามครับซึ่งเป็นคำถามที่ ง่ายๆนะครับให้เหมาะกับรุ่นของอายุ 6-10 ปีครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็น คำถามที่ไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าหนูน้อยพร้อมไหมลูกถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลิสาลอยลิ้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเอิญค่ะ อายุ7 ขวบ 8 เดือนค่ะ หมู่7บ้านหนองยางส่งเข้าประกวดค่ะ ขอให้ทุกๆท่านเป็นกำลังใจให้น้องเอิญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรานี่คือการน้ำเสียงนะคะให้น้องได้แนะนำตัวแล้ว เดี๋ยวพิธีกรจะให้หนูเลือกหมายเลขนะคะมีเลข1ถึงเลข7หนูเลือกหมายเลขอะไรคะ เลขอะไรคะลูก
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะคะหมายเลข3คำถามที่ว่า หนู มีวิธีการอนุรักษ์หนูมีวิธีการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองไม่ให้เน่าเสียอย่างไร หนูมีวิธีการอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองไม่ให้เน่าเสียอย่างไร
เพื่อขอขมาแม่น้ำคงคาค่ะ ไม่มี
อ๋อขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะสำหรับน้องหมายเลข1ค่ะเด็กหญิงชลิสาลอยลิ้วค่ะ
มีพวงมาลัยไหมครับเป็นขวัญและกำลังใจให้กับน้องหมายเลข1ครับสามารถมอบได้เลยครับ
ถ้ามีพวงมาลัยสามารถมอบได้เลยนะคะ
มีพวงมาลัยไหมครับสามารถมอบได้เลยนะครับหลังจากที่ผู้เข้าประกวดนะครับได้ตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค
มีไหมครับมีไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้น้องมายืนบริเวณทางด้านนี้ครับ ครับต่อไปครับหมายเลข2ครับหมู่ที่6บ้านกระพ้อยสองข้ามส่งเข้าประกวดนะครับเด็กหญิงณพิชชาขำสะอาดครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภิชยาขำสะอาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเปียโนค่ะ หมู่ 6 ส่งเข้าประกวดค่ะ คติประจำใจของน้องเปียโนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึง ขอบคุณค่ะ
สำหรับน้องเปียโนค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำถามให้หนูนะคะ มีหมายเลข1เลข2เลข4เลข5เลข6และเลข7ค่ะ เลือกเลข1นะคะ เลข1นะคะคำถามมีอยู่ว่า ในวันนี้ที่หนูมาประกวดหนูน้อยนพมาศในวันนี้ที่หนูมาประกวดหนูน้อยนพมาศหนูได้เรียนรู้อะไรจากการประกวดบ้าง หนูได้เรียนรู้อะไรจากการประกวดบ้างค่ะ
ได้รู้จักได้วางตัวได้รู้จักเพื่อนๆที่เข้าร่วมประกวดค่ะ แล้วก็ร่วมอนุรักษ์สุขประเพณีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธวลี นรากุล ชื่อเล่นชื่อพระแพงค่ะ อายุ 14 ปี ส่งเข้าประกวดจากหมู่บ้านวังยางหมู่ 7 ค่ะ
ค่ะ คุณครูมีคำถามให้หนูนะคะ มีหมายเลขทั้งหมด 7 หมายเลขด้วยกันค่ะ หนูเลือกหมายเลขอะไรคะ
หมายเลข 7 ค่ะ
หมายเลข7นะคะคำถามมีอยู่ว่า หนูคิดว่า หนูได้รับอะไรบ้างนะคะ หนูคิดว่าหนูได้รับอะไรบ้างจากการที่หนูเข้าประกวดนางนพมาศในค่ำคืนนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ที่ได้วันนี้ ที่ได้วันนี้นะคะคือ ความสามารถค่ะ แล้วก็การแสดงออกค่ะ แล้วก็ ในด้านวัฒนธรรมไทยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องหน่อยค่ะ
พวงมาลัยมีไหมครับสำหรับหมายเลข1ครับ มีพวงมาลัยไหมครับ
มาแล้วค่ะ
สามารถมอบได้เลยนะครับ ครับในลำดับต่อไปครับหมายเลข3ครับหมู่ที่5บ้านโป่งช้างส่งเข้าประกวดนะครับนางสาวปรีชยาจามรีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชยาจามารี หมู่
หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆค่ะ
ผู้ใหญ่จิรวัฒน์ทรงประกวด ชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ
ค่ะน้องแก้มค่ะคุณครูมีคำถามให้หนู6หมายเลขค่ะเลข1ถึงเลข6หนูเลือกเลขอะไรดีคะ เลข2เชื่อเพื่อนด้วยนะคะโอเคหมายเลข2นะคะ จะให้หนูได้เล่าประวัติของเทศกาลวันลอยกระทง